สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่องสุวิภาสูตรสร้างอาชีพกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังไส้หมูหยองไส้ลูกเกดกันนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ แป้งขนมปังนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทราย ยีสต์ หัวนมผงค่ะ เกลือ เราก็จะคนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนเนาะ หยอดนมลงไปเลยค่ะ เราชอบสูตรแป้งสูตรไหนถนัดสูตรไหน ลักษณะของแป้งแบบเป็นแบบไหนเราก็ทำสูตรนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเมื่อเรานวดส่วนของแป้งเกาะตัวกันได้ดีแล้วเนาะ เราก็จะมาใส่เนยกันอีกทีหนึ่งนะคะ หมดฝุ่นแป้งแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนย ออกขีดที่เราชั่งไว้แล้วนะคะ ก็นวดให้เขาซึมเข้ากันเลยนะคะ ค่ะ เราก็ นวดพับๆมาได้สัก พักแล้วเนาะ 30-40 นาทีได้แล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อแป้งกันนะคะ ก็ได้ฟิล์มบางๆแบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วเนาะ ถ้าใครจะนวดได้ฟิล์มกว่านี้ก็นวดนะคะ แต่อันนี้พอแล้วค่ะ ก็ขอบแป้งก็ขาดเป็น ขุยนิดหน่อยเนาะ ก็เราทำเองเนาะ ถ้าใครจะนวดฟิล์มได้กว่านี้ก็นวดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นลูกแป้งกันเลยนะคะ วันนี้เราจะตัดแป้งที่50กรัมนะคะเพื่อนๆ นี้ได้น้ำหนักโดที่520กรัม วันนี้เราก็ ชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาขึงกลมกันก่อนเนาะ เราจะเตรียมหมูหยองกับน้ำสลัดก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะผสมกันไว้ก่อนเนาะ ชอบฉ่ำมากฉ่ำน้อยก็ผสมน้ำสลัดไว้ก่อนได้เลยค่ะ อันนี้น้ำสลัดก็เราได้ กวนเองตีเองนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยผสมเอานะคะเพื่อนๆ นี่เราก็พักกันได้ ครบเวลาแล้วนะคะ 15 นาทีเนาะ เราก็จะมาไล่ อากาศออกก่อนนะคะ เราจะแผ่ขอบๆให้บางๆนะคะเพื่อนๆ ตรงกลางเราก็จะ นูนๆหน่อยนึงเนาะ เราก็จะตักหมูหยองเรา โปะลงไปเลยค่ะ กะกะเอานะคะ ไม่ได้ชั่งเนาะไส้ เราก็จะจับจีบเลยค่ะ เนี่ย แล้วก็เก็บตะเข็บนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะใส่ถ้วยจีบเนาะ พิมพ์ถ้วยจีบเรา วางไว้เลยค่ะ แล้วก็มาใส่ในพิมพ์ขันข้าวอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ
ว่าแต่นั่นอะไรกันนะ เชฟทำอาหารนี่เอง รู้แล้ว เชฟที่ทำอาหารได้เร็วกว่าแสงสินะ งั้นเราไปพบเขากันเลยดีไหม สถานที่ที่ไปแล้วจะได้ชัดเจน ผู้เชี่ยวชาญทำอาหารด้วยความเร็ว เห็นไหมคะ รวดเร็วทันใจจริงๆ ยิ่งค่ะ ว้าว เท่านั้น เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้เชี่ยวชาญใช้เวลา2 นาที 3 วิเท่านั้นเองล่ะค่ะ ไวจริงๆ ถึงแม้ผู้ท้าชิงจะสู้ผู้เชี่ยวชาญไม่ได้ แต่ก็ทำอาหารเสร็จภายใน 5 นาที
อันนี้จะเป็นไส้สังขยา แยมตลาดเลยนะคะเพื่อนๆ เรียกแยมเรียก filling ได้หมดเลยค่ะ
หัวหน้าเชฟที่เหล่าเชฟทั้งหลายเคารพเป็นอาจารย์ของพวกเขา เชฟที่ทำอาหารเร็วมากว่า 35 ปี คุณฮันโจย กว่า 30 ปีที่เขาค้นคว้าเพื่อทำอาหารอร่อยๆ เสิร์ฟให้ลูกค้าอย่างรวดเร็ว
เดี๋ยวเราขึ้นรูปเสร็จแล้วเราก็จะ
ลูกน้องได้เจริญรอยตาม
พักแป้งอีกรอบหนึ่งนะคะประมาณ 30-40 นาทีเนาะ
ความเร็วในการทำอาหารขึ้นอยู่กับความเร็วในการหั่นและ
ดูอากาศณปัจจุบันนะคะเพื่อนๆ
ที่เชี่ยวชาญด้านความเร็วฝีมือการหั่นไม่ธรรมดาเลย หั่นหัวหอม ด้วยเวลา เดียว กับเป็นผู้เชี่ยวชาญแค่ครั้งเดียว
อันนี้เราจะใส่เป็นไส้ลูกเกดกันนะคะเพื่อนๆ
หรือเปล่า
ลูกเกดนี้เราก็ไปล้างแล้วก็แช่น้ำอุ่นแล้วนะคะ
แม้แต่ปลายเส้นผม เดี๋ยวนะ หรือว่าที่จริงแล้วมีดนั้นจะไม่คม อยู่ในป่าแล้วไม่ค่อยแน่ใจ ถ้าอย่างนั้นมาเช็คดูกันไหม ถึงแม้จะสงสัยแต่ว่ากระดาษขาดเรียบในครั้งเดียว ไม่มีอะไรยากไปกว่านี้แล้ว แล้วคราวนี้จะหั่นเนื้อแดงยังไงกันนะ โอ้ค่ะโอ้โห เชฟกบมีดชัดๆลงมันฝรั่ง มีบางมากไหนๆ
อันนี้ก็จะเป็น ลูกแป้งสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นแล้วก็ พักแป้งกันไว้อีก 30-40 นาทีนะคะ ค่ะ ขึ้นรูปเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเรารอพักแป้งกันนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาทา นมสดกันเนาะ แล้วเราก็นำเข้าเตาอบกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ นี้เราได้ อบออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะมาทานนมสดกันอีกรอบหนึ่งเนาะ นุ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆนี้เราได้ใช้พิมพ์ขันข้าวอยู่3ขนาดนะคะ อันนี้จะเป็น8เซนค่ะ อันนี้จะเป็น9เซนนะคะ อันนี้จะเป็น10เซนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมปังกันนะคะ ว่าข้างในเป็นไส้อะไรเนาะ อันนี้จะเป็นไส้สังขยานะคะเพื่อนๆ ไส้เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ล่ะ อันนี้จะเป็นไส้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่จะเป็น ไส้หมูหยองน้ำสลัดนะคะ ใส่เยอะๆเหมือนกันนะคะ อันนี้ล่ะ ลุ้นไหมอ่ะ ไส้อะไรดี โอ้ สามไส้ครบแล้วนะคะเพื่อนๆ ไส้ลูกเกดค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ขนมปังใส่ไส้ของเรา ปังนุ่มๆเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ